ครับผม ครับผมไม่ไม่ได้สั้นนะจูสันนะสั้นๆนะสั้นไม่ใช่สั้นนะ นะครับผมทักทายกับคนฮ่องกงเช้าๆนะครับโจสันนะฮะแต่ถ้าเป็นจีนแผ่นใหญ่ก็ นะฮะ นี่ฮาวนี่เอาสวัสดีทั่วไปเจ้าซ่งหาวเออเจ้าซ่งหาว ไม่ใช่เจ้านะเจ้าเจ้า เจ้าซ่งหาวอ่าอ่าวันซั่งหาววันดีกับคนจีนตอนนี้คนจีนเยอะผมมีเรื่องจะสารภาพอยู่หนึ่งเรื่อง ขอโทษก่อน ผมคิดค่าขนมผิดเมื่อวาน <laughs> เฉพาะขนมนะนะครับบ๊วยถูกแล้วคือเมื่อวานเนี่ยพี่ไกด์เขาประกาศเรื่องขายไอ้ถั่วมันปูถั่วอะไรร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ เออผมคิดร้อยเดียวไงเมื่อวานผมก็นั่งงงอยู่คนเดียวเมื่อเช้าจะเคลียร์ตังค์กับพี่ไกด์พี่ไกด์บอกไอ้กี้แกฉันไม่ได้ขายไอ้ร้อยหนึ่งนะต้นทุนมาร้อยสี่สิบแล้วนะฉันกำไรแค่สิบเหรียญเองนะแก
ทุกวันดินหมี
เอาเหรอ ผมเข้าใจว่าขายร้อยหนึ่งนะว่าก็ร้อยหนึ่งก็คิดอยู่ร้อยหนึ่งเลยคิดง่ายต้องกราบขออภัยด้วยเดี๋ยวขออนุญาตเก็บตังค์เพิ่มนะครับเปิด
แล้วว่าเจอเด็กตบมือด้วย
กำลังจะขอบ
แต่ถ้าเกิดท่านไหนยังไม่สั่งนะ
หนู
ก็บอกกันนะครับผม
กำลังจะขอบคุณเอกกี้ไงขายให้ร้อยเดียวอุตส่าห์ออกให้เรา
คิดเพิ่มนิดเดียวพี่ไม่ได้เยอะ นะครับอย่าง คือมันขาดไปถุงชุดละห้าสิบเหรียญอ่ะชุดละห้าสิบเหรียญนั่นเอง นะครับ นะฮะอ่ะเรียนแจ้งให้ทราบก่อนเดี๋ยวผมจะได้เก็บตังค์เพิ่มนะได้เก็บที่ร้านอาหาร เช้านี้เราไปทานติ่มซำเหมือนเดิม
ห่อละหกสิบสี่
นะครับ นะฮะเราไปทานติ่มซำนะครับเช้าๆเหมือนเมื่อวานนะฮะ
อืม
พี่ชายผมแพ้กุ้งเนาะ นะครับผม ผมว่าพี่น่าจะทานได้แต่ขนมปาท่องโก๋แล้วเหรอวันนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนแต่ผมบอกเลยว่าอร่อยแน่นอนมีทุกอย่างนะครับนะ
ปลาโกกับผักต้ม
สบาย ผักต้มใช่ไหมฮะมีซั่วอย่างนี้นะ
ตรงเนี้ยเมื่อวานเห็นเด็กเขาตกน้ำนะ
อ่ะมีมีหลายอย่างนะครับซาลาเปาซาลาเปานะฮะเมื่อวานถ้าเกิดท่านไหนทานซาลาเปาแล้วถ้าเกิดไม่ชอบก็บอก
แม่ไม่ใช่น้ำข้างล่างนะ
ซาลาเปาอ่ะ
นะซาลาเปาอร่อยไส้
เป็นน้
เฮ้ยเอาหมูห
หวานนะครับ
ำน้ำรูป
ยอง
ที่นี่เขาทำดี
ปั้นโมเดลอะ
ยังจะเอามาอีกเหรอ
แต่วันนี้บอกเป็นไส้หมูแดงอย่างเดียวใช่ไหม
หมูแล้วหมูหยองไง
นะครับเห็นแล้วเมื่อวานไส้หวานหลายท่านกลัวแบบว่าน้ำหนักขึ้นนะฮะ
แต่ไม่มีถุงใส่อ่ะ อ๋อหมูหยองตอนเช้ากินไม่ได้หรอก
นะเป็นไงเป็นไงบ้างครับสองคืนแล้วโรงแรมของเราดีไหม
เพราะเราไม่มีข้าว
นะฮะใกล้แหล่งช้อปปิ้งไหม
นี่เอามาใส่กระเป๋าพี่ก็ได้พี่ไหมจะได้ไม่ต้องแบก
อ้าวปรบมือให้กับผู้บริหารเราหน่อยครับโอ้โหท่านเลือกโรงแรมเองกับมือเลยนะรู้ป่ะเนี่ยนะฮะโรงแรมดีเพื่อนผมดูดิมีที่ไหนคณะคนไทยกรุ๊ปทัวร์มาพักเขาไม่พักมันแพง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นะฮะแต่เราเลือกที่จะพักใกล้ๆจะได้ อยู่ใกล้ๆแหล่งช้อปปิ้งแต่ถามได้ช้อปปิ้งไหมคือ <laughs> เราเน้นไหว้พระ <laughs> เราสายมู เออเมื่อวานยังนั่งคุยกับคุณแนนอยู่เลยคุณแนนบอกเอกกี้พี่มาที่นี่รอบที่แปดแล้วนะแต่เชื่อไหมว่าเอา เจ็ดรอบรวมกันอะไม่เท่ากับทริปนี้ทริปเดียวที่พี่เดินเยอะมากพี่แนนบอก <laughs> เจ็ดทริปรวมกันยังไม่เท่าทริปนี้ทริปเดียวผมก็จะบอกคุณแนนว่าเช่นเดียวกันครับคุณแนน
นี่คือคำชม
ผมก็ไม่เคยไหว้พระเยอะขนาดนี้ครับ นี่เยอะมากๆวัดหลายวัดเลยที่ยังไม่เคยไปนะจริงๆอ่ะวัดเทพเจ้ากวนอูเมื่อวานผมไม่เคยไปนะนะครับต้องบอกทริปนี้เป็นทริปมูส่วนใหญ่ถ้าทริปมูเขาจะรวมกันมาเก๊าฮ่องกง
แม่เอาคิดแคทไหม
ถึงจะแบบจัดเต็มเลยนะครับ นะฮะแต่รอบนี้คือฮ่องกงอย่างเดียวก็ครบละนะครับผมนะถือว่าได้ทำบุญไปในตัวครับนะฮะอารับ
ส้มรสส้ม
ไตรมาสที่สองของปีแล้วกันนะฮะ
รสส้ม
ทำบุญในตัวผมก็ดีใจได้มาทำบุญนะครับก็ไหว้กันทุกพระนะครับขอกันทุกทุกวันแต่สิ่งหนึ่งผมเชื่อว่าหลายท่าน น่าจะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดทุกครั้งที่เราไปขอพรกันนะครับท่านต้องบอกชื่อนามสกุล
อันนี้ไม่ได้เอามาจากที่ไทยนะ
เรามาจากไหน ปีเกิดเราปีอะไร นะครับเพราะว่าฮวงหลักฮวงหลักฮวงจุ้ยเขาต้องบอกปีเกิดด้วยนะปีเกิดก็คือปีชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสง นะครับ
แม่ป้อนที่
ข้าพเจ้า นะครับ แต่ถ้าเกิดใครขอขอให้ลูกช้างลูกม้าลูกช้างลูกม้าก็จะสุขภาพแข็งแรงก็จะร่ำรวยไป นะฮะเราต้องบอกชื่อบอกนามสกุลเรามาจากไหนนะครับปีเกิดเราคือปีอะไรนะครับเราตั้งใจขออะไรแต่ถ้าเกิดเราบนถ้าเราจะบนจริงๆนะ
รสส้ม
ถ้าบนอย่างหลายๆคนที่เขามามูแล้วเขาได้จริงๆได้เยอะมากๆเนี่ยเขาบ่นเขาจะจดวัดนี้ฉันบนอะไรไว้ นะครับ นะฮะแล้วฉันจะกลับมาถ้าได้นะครับผมแบบนั้นเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดขอพระขอเจ้าอย่าบนโดยเด็ดขาดขอพระขอเจ้านะ พระ นะครับเวลาเราไปไหว้พระต่างๆพระเนี่ยท่านบรรลุแล้วซึ่งธรรม นะครับผมฉะนั้นเราขออย่างเดียวเราจะไม่บนเราจะไม่บนกับพระโดยเด็ดขาดนะครับผมอันนี้เทคนิคเลยเวลาเรามาไหว้ไหว้เจ้าที่นี่นะครับผมนะ อ่ะเช้าเช้าเดี๋ยวไปรับประทานอาหารเช้ากันครับมีท่านไหนจะสั่งอะไรเพิ่มนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะนะฮะเพราะว่าก็ยังมีอยู่นะครับของ ขนมก็เพิ่งออเดอร์ไปเมื่อคืนนั่นแหละแต่ ยังไม่ได้จ่ายตังค์พี่ไกด์เพราะว่าเก็บตังค์ผิดก็เลยยังไม่ได้ตังค์นะ นะครับนี่ดิสนีย์แลนด์นิดนึงมาพี่ส้มเอามาให้น้องกำอันนึง โชว์ก่อน เพิ่งกำ พอเนอร์ อ่าเราจะเลี้ยวแล้วนะครับเราจะโชว์แป๊บนึงนะ บางท่านถามผมพูดได้ทั้งลาวทั้งเหนือนะครับบอกไว้ก่อนนะ
มีออนเยียนด้วยคืออะไรอ่ะ
ทุกท่านจ๋าย้ำนิดนึง
ไอ้ที่ชอบกินถั่วเป็นเด็กผู้หญิง
ถ้าเกิดท่านไหนจะซื้ออันนี้ถูกกว่าดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์แลนด์หนึ่งชิ้นสามสิบแปดเหรียญแต่ในนี้รวมแล้วหนึ่งร้อยเหรียญไม่กี่ชิ้นนะเมื่อวาน
เหมือนจริงจังอ่ะ
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกชิ้น
อารมณ์จะคล้ายๆ จริงจังแล้วก็ทำหน้าเนี่ย
ครับ ในดิสนีย์แลนด์นะกล่องหนึ่งขายอยู่ร้อยสามสิบแปดอันนี้ร้อยเดียวถ้าเกิดท่านไหนจะซื้อของแท้นะนะครับไม่ใช่ปลอมแท้ๆด้วยนะนะครับของแท้ท่านไหนจะซื้อซื้อกลับได้นะครับแนะนำก่อนมีกรรไกรตัดเล็บมีของที่ระลึกอะไรเงี้ยครับของดิสนีย์แลนด์แท้ๆเลย นะฮะ ถึงยังเอาถึงแล้วเชิญครับผมทานอาหารเช้าครับ
เร็วจังเลย